สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ไป เพราะตั้งแต่ผมลงคลิปเกี่ยวกับพรรคสีส้ม ก็มีพวก เอฟ ซี ลุงตู่เพิ่มเฟซผมเข้ามาแล้วก็โทรมาคุยกับผมเล่าเรื่องทุกเรื่องให้ผมฟังเพื่อให้ผมตาสว่างพอผมได้ฟังแล้วก็ชั่งน้ำหนักดูก็เลยสงสัยตัวเองว่าผมเลือกคนถูกหรือเลือกคนผิดและผมก็รู้แล้วว่าทำไมคนถึงจ้องเล่นงานพรรคสีส้มเยอะเหลือเกินและทำไมถึงตั้งรัฐบาลไม่ได้และอะไร ผมเริ่มตาสว่างขึ้นบ้างแล้วและผมก็ไม่รู้ว่าผมคิดผิดหรือเปล่าที่เลือกพรรคสีส้มไปเพราะตั้งแต่ผมลงคลิปเกี่ยวกับพรรคสีส้มก็มีพวก เอฟ ซี ลุงตู่เพิ่มเฟซผมเข้ามาแล้วก็โทรมาคุยกับผมเล่าเรื่องทุกเรื่องให้ผมฟังเพื่อให้ผมตาสว่างพอผมได้ฟังแล้วก็ชั่งน้ำหนักดูก็เลยสงสัยตัวเองว่าผมเลือกคนถูกหรือเลือกคนผิดและผมก็รู้แล้วว่าทำไมคนถึงจ้องเล่นงานพรรคสีส้มเยอะเหลือเกินและทำไมถึงตั้งรัฐบาลไม่ได้และอะไรอีกหลายๆอย่างผมยกตัวอย่างอย่างแรกเลยนะครับการหาเสียงเลือกตั้งกี่สิบปีมาแล้วที่เขามีระบบเลือกตั้งในแบบของเขาแต่พรรคสีส้มเขาทำนอกระบบเขาซื้อเสียงกันแต่พรรคสีส้มมึงไม่ซื้อเขาซื้อเสียงกันแต่พรรคสีส้มมึงไม่ซื้อแล้วก็เสือกได้เสียงมากกว่าสีอื่นด้วยนะทั้งลุงและสีอื่นเขาอุตส่าห์ยอมเสียตังกันนี่แหละครับเป็นชนวนทำให้สีอื่นๆไม่ชอบส้มฉลาดและเสือกอวดฉลาดอีกสีส้มต้องแกล้งโง่บ้างดูอย่างลุงผมเด้แกล้งโง่ในสิ่งที่โง่จริงๆจึงทำให้มีแต่คนรักเขาอย่างมากมายและสีส้มที่มีคนเลือกก็เพราะหน้าตาเป็นส่วนหนึ่งด้วยถ้าเอาเข้าจริงๆตอนลุงสาวๆเขาก็ดูดีไม่น้อยไปกว่าคุณหรอกครับคุณพิธาแต่ที่คนเขารักลุงกันเยอะไม่ว่ากี่โครงการที่ลุงเขากู้มาทำเขาก็จะเจียดเงินส่วนหนึ่งมาให้พรรคพวกเขาและตัวเขาเองแม้กระทั่งสวที่เขาเลือกมาบางคนวุฒิต่ำกว่าประชาชนทั่วไปก็มีแต่เขาก็เลือกมาเพราะลุงของผมเป็นคนเอาพวกเอาฝูงคุณพิธาจำไว้และที่สีส้มออกจะช่วยคนรากหญ้าเพิ่มเงินให้เป็นสี่ร้อยห้าสิบมันขัดกับนโยบายของลุงนะครับเพราะช่วงที่ลุงเป็นเขาช่วยแต่คนมีค้ำชูแต่คนมีก็เห็นไหมล่ะครับว่าตอนโควิดลุงสั่งล็อกดาวน์ทุกอย่างห้ามขายแต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ขายได้นั่นคือเจ็ดและสิบเอ็ดเห็นไหมครับมันคือการเกื้อหนุนเศรษฐกิจให้คนมั่งมีมีมากกว่าเดิมและคนจนก็จนเหมือนเดิมแต่สีส้มจะมาทำให้คนจนรวยเท่าคนรวยอันนี้แหละครับที่มันมาขัดกับลุงของผมและคุณพิธาก็พยายามทำตัวให้ดูดีนะครับพูดจาเพราะไม่ว่ากับประชาชนหรือนักข่าวมันจะทำให้คุณหลงระเริงคิดว่ามีแต่คนรักคุณคุณต้องมีบทบาทแบบลุงผมบ้างพูดจาห้วนๆไล่คนจนให้ไปขายของที่ดาวอังคารบอกให้ประชาชนช่วยกันจ่ายหนี้ของประเทศนี่แหละครับที่เขาบอกว่ายามมีมึงมีคนเดียวแต่ยามจ่ายจ่ายด้วยกันเขาเรียกว่าระบบครอบครัวพิธาหัดจำไว้มั่งพิธาเอ้ยคุณยังห่างชั้นกับลุงผมเยอะคุณนั่งวินมาทำงานส่วนลุงผมเขามาทำงานโดยนั่งเรือดำน้ำและให้คนพายมาส่งเขาที่ทำงานเพราะเรือไม่มีเครื่องดูเอาแล้วกันนะครับว่ามันต่างกันขนาดไหน ยอมลงค่าไฟให้นายทุน และขึ้นค่าไฟกับประชาชน เป็นระบบที่ลงตัวและลงต่ำของประชาชน พิธาคุณจะมาอวดเก่งตลอดเวลาไม่ได้ เพราะคุณยังไม่รู้ระบบการบริหารประเทศ คุณต้องฉลาดในเรื่องที่โง่บ้าง ตอนลุงผมขึ้นตำแหน่งมาใหม่ๆ เขายังไม่ทำอะไรเลย เพราะต้องรอจนกว่าจะกู้ก้อนแรกมาได้ เขาถึงค่อยบริหาร แต่นี่คุณพิธาเล่นบริหารตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นตำแหน่งเลย ระบบมันถึงได้เสียไงครับ เพราะถ้าคุณไม่ได้เป็นขึ้นมา คุณจะเสียใจนะครับ เพราะอีกสี่ปีข้างหน้า เด็กและเยาวชนที่อายุ สิบสี่ ในตอนนี้ เขาก็จะไปเลือกคุณในอีกสี่ปีข้างหน้า คุณรับสภาพกับคะแนนเสียงที่มันจะเยอะขึ้นกว่าเดิมได้หรือเปล่าครับ และถ้าคุณรับได้อีกสี่ปีก็ไม่สาย ผมก็มาบอกพวกส้มๆไว้นะครับว่า ผมรอการจากไปของลุงอยู่ เอ้ยไม่ใช่ รอการกลับมาของลุงอยู่
It all fell down, it all fell.
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ